ผีพรายกระสือ โดยไตรโศกนาริมน่าน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับฉันและคนในครอบครัวเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ตอนที่ฉันอายุยี่สิบเจ็ดและเพิ่งแต่งงานใหม่ แฟนของฉันเป็นคนโรแมนติก เขามักจะเติมความหวานให้ความรักของเราเสมอ เขาชอบพาฉันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่เที่ยวที่ฉันต้องการจะไป เขาตามใจฉันทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องไหนๆ และนั่นเองคือเหตุผลที่ทำให้ฉันหลงรักเขาเป็นอย่างมาก รวมไปถึงครอบครัวฉันด้วย วันหนึ่งเขาบอกกับฉันว่าจะชวนไปเที่ยวชมวิวที่ลำน้ำทางภาคเหนือ เพราะช่วงนั้นเป็นหน้าหนาว แค่ฉันบ่นว่าอยากเที่ยวที่ที่เป็นธรรมชาติ เพราะความตึงเครียดจากการตั้งท้อง ครั้นจะพาไปขึ้นเขาก็คงจะไม่เหมาะ จึงชวนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน เพราะมันทั้งไกลและไม่ต้องเดินขึ้นเขา แถมยังมีธรรมชาติ การไปเที่ยวในครั้งนี้เป็นการนอนค้างคืน โดยมีฉันและครอบครัว รวมถึงเพื่อนของแฟนฉันด้วย พอถึงวันนัดก็ออกเดินทางทันที แวะซื้อข้าวของสำหรับการตั้งแคมป์และขับรถตรงไปที่อุทยานด้วยความตื่นเต้น เฮ้ย มากันอีกแล้วเหรอ ประเดี๋ยวก็ได้แหกปากร้องลั่นหนีหัวซุกหัวซุนกันอีกหรอก ขณะที่แฟนติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อขออนุญาตตั้งแคมป์ เจ้าหน้าที่อุทยานคนนั้นบ่นขึ้นมาลอยๆ พอให้พวกเราได้ยินชัด ฉันจึงเป็นคนหนึ่งซึ่งขี้สงสัยอยู่แล้ว จึงเอ่ยถามเพราะต้องการคำตอบ มีอะไรหรอคะ หมายความว่ายังไงที่บอกประเดี๋ยวต้องแหกปากร้องลั่นหนีออกมา เจ้าหน้าที่อุทยานคนนั้นมีสีหน้าที่เจือนลงทันที ราวกับรู้ตัวว่าได้พูดอะไรบางอย่างที่ไม่ดีและไม่งามออกไป เขารีบปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไรหรอก แต่มันโจ่งแจ้งจนเห็นได้ชัดว่าเขาโกหก บอกมาตรงๆเถอะนะคะ ที่พูดเมื่อครู่หมายความว่ายังไง หลังจากที่ฉันเซาซีอยู่นานสองนาน เขาก็ป้องปากกระซิบ ตอนนี้มีข่าวว่าผีพรายอาละวาดอยู่นะครับ อะไรนะ ผีพราย พวกเราทวนคำดังลั่น เจ้าหน้าที่อุทยานคนนั้นโบกมือถี่ยิบ แสดงอาการให้เงียบปาก เบาๆสิครับ เกิดหัวหน้ามาได้ยิน ผมมีหวังถูกด่าเปิงแน่ แฟนของฉันหักพวงมาลัยเบี่ยงรถเข้าข้างทาง ครู่เดียวเจ้าหน้าที่คนนั้นก็เดินเข้ามาหาแล้วเริ่มเล่า เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อเดือนที่แล้ว ในเช้าวันที่มีม่านหมอกของฤดูหนาวโรยตัวลงมาปกคลุมพื้นน้ำ ชาวบ้านที่ล่องเรือเก็บด่างที่ลงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงค่ำ ล่องเรือไต่ตามเชือกด่าง ที่ขึงไว้กับตาข่ายไว้บนเรือจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่ง รู้สึกว่าด่างมันหนักแปลกๆ ถึงขนาดทุ่นลอยต้องจมดิ่งมิดพื้นน้ำ อารามดีใจคิดว่าได้ปลาตัวใหญ่ เพราะจากน้ำหนักที่ชาวบ้านคนนั้นพยายามดึง และสิ่งที่ติดอยู่กับด่างก็สู้มือด้วย ขนาดที่ได้คงไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลเป็นแน่ ปลาใหญ่ขนาดนี้ไม่ปลากดคังก็ปลาบึก ซึ่งมีคนเคยบอกว่าเคยพบในขณะที่ตัวเขาหาปลามาหลายสิบปีก็ยังไม่เคยเจอปลาขนาดใหญ่เท่ากับที่คิดในครั้งนี้ เร่งมือดึงสางขึ้นเรืออย่างลิงโลด พร้อมร้องบอกลูกชายวัยสิบแปดวัยรุ่นที่ยอมตื่นเช้ามาช่วยพ่อก่อนไปโรงเรียน ทั้งสองช่วยกันดึงจนสุดแรง และแล้วมวลตะข่ายก็รั้งร่างอะไรบางอย่างให้โผล่พ้นน้ำ ผิวของสัตว์ชนิดนั้นขาวซีด หม่นและเมือก นั่นไงพ่อ ปลาท้อง ลูกชายตะโกนร้องลั่นด้วยอาการดีใจ ตัวพ่อเองก็ไม่ต่าง ยิ้มกว้าง แต่แล้วรูปร่างและอวัยวะของสัตว์ที่ติดด่างจมน้ำอยู่นั้น ยังผลให้สองพ่อลูกตกใจ แม้จะไม่มีความรู้สูง ระดับเรียนจบปริญญา หรือเป็นศาสตราจารย์ทั้งหลายแหล่ แต่ทั้งคู่ก็มั่นใจว่าไม่มีสัตว์ชนิดใดที่มีแขนและขา ซ้ำยังสวมกางเกงยีน เช่นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ใช่แล้วมันไม่ใช่ปลาแน่ แต่สิ่งนั้นกลับเป็นคน พ่อผี ลูกชายของเขาตกใจร้องลั่น ผงะหงายท้องจนตกเรือ เดชะบุญว่าคนเป็นพ่อมีอายุมากพอสมควรแล้ว เห็นคนตายมาก็ไม่น้อย จึงพอที่จะควบคุมสติเอาไว้ได้ ดึงตัวลูกชายขึ้น และทำการปลดหัวดาง และลากร่างของผู้เสียชีวิตเข้าฝั่ง ก็จะสั่งให้ลูกชายวิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาและพ่อเพิ่งจะเจอศพคนจมน้ำ เจ้าหน้าที่เมื่อรู้ข่าวก็เร่งรุดหน้าไปยังฝั่ง จัดการปลดร่างผู้เสียชีวิตออกจากดาง แล้วรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจัดการต่อ จากที่ดูสภาพศพในเบื้องต้นแล้ว คงไม่ได้เสียชีวิตจากการทำร้ายร่างกายแน่ เพราะไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายใดๆทั้งสิ้น อาจจะสามารถที่จะสรุปได้ว่าผู้ตายผู้นี้จมน้ำเสียชีวิตเองก็ได้ ถ้าไม่มีรอยแผลแปลกๆบริเวณลำคอแล้ว มองพื้นๆก็เป็นรอยกัดของมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ที่แปลก เพราะมีจุดสองจุดเป็นรูโหว่ ขนาดปากกายัดลงไปได้ ซ้ำยังตรงกับตำแหน่งเส้นเลือดใหญ่อีกด้วย จากเหตุการณ์ที่ทุกคนได้เห็นได้พบพร้อมกันนั้น สร้างความมึนงงให้กับทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ เพราะรอยกัดที่เห็นไม่ว่าจะมองยังไงก็เป็นรอยกัดของมนุษย์ แต่ไอ้ที่เป็นรูโหว่ต่างหากที่มันค้านสายตาของทุกคน แม้จะพยายามหาคำตอบก็ไม่สามารถไขคำตอบให้กระจ่างได้ ในที่สุดก็ส่งศพไปชันสูตรให้เป็นเรื่องเป็นราว นั่นเป็นเพียงปริศนาปมแรกที่เกิดขึ้น และเช้าวันถัดมามีการพบศพคนตายอีก ผู้เสียชีวิตมีสภาพศพเหมือนศพแรก และบริเวณคอก็มีรอยกัดเหมือนศพแรกเช่นกัน ทีนี้ก็เริ่มมีเสียงซุบซิบกันว่ามันชักจะยังไงยังไงอยู่ เพราะการมีคนตายติดกันสองวันติดๆ สภาพศพเป็นเหมือนกันทุกระเบียบนิ้ว เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอาจจะเป็นเพราะผีพรายน้ำ บ่ายวันนั้นก็ได้มีพิธีบวงสรวงขอขมาพระแม่คงคาและผีพรายน้ำ ซึ่งก็ยังไม่รู้แน่ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ และไม่รู้ว่ามีผีพรายน้ำที่ว่าซุกหัวอยู่แห่งหนหรือตำบลใดกันแน่ แต่พิธีกรรมนั้นก็ไม่ได้มีใครคัดค้าน ในพิธีจัดโต๊ะหมู่เครื่องเซ่น เอาไว้บริเวณริมฝั่งหลังที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ คนถูกทรงเชิญตัวมาเรียกผีพรายเข้าร่างเพื่อบอกความต้องการ จะได้ไม่เที่ยวเข่นฆ่าคนให้เป็นผักเป็นปลาเช่นนี้ กูคือผีพราย ต้องการของเซ่นเป็นชีวิตคนเก้าคน เสียงแหบแห้งถูกเปล่งออกมาจากหญิงวัยกลางคนผู้เป็นร่างทรง ชาวบ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ต่างก็ขนลุก เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของชายแก่ ทั้งที่ผู้พูดซึ่งเป็นร่างทรงนั้นเป็นผู้หญิง เก้าคน เก้าคนเลยหรือเจ้าคะ แม่ค้าคนหนึ่งเอ่ยถามเสียงตื่น เมื่อได้รู้วัตถุประสงค์ของผีพรายน้ำ แม้จะตะหงิดอยู่ว่าเหตุผลประการใด พรายน้ำตนนี้จึงเป็นผู้ชาย ทั้งที่เรื่องเล่าที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก มักจะมองว่าผีพรายน้ำต้องเป็นผู้หญิง ใช่ เก้าคน ก็ต้องการดวงวิญญาณคนเก้าคนมาเป็นบริวาร ร่างทรงตะเบงเสียงบอก หลับตาคมหน้า ตัวสั่นทึม มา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 ไม่ต้องเอาชีวิตคนเก่าคนไม่ได้เหรอเจ้าคะ การจะให้ฆ่าคนมันดูใจไม้ใส่ระกำเกินไปหน่อย หมูหมากาไก่ใช้แทนไม่ได้เหรอเจ้าคะ แม่ค้าคนเดิมถามเสียงสั่น บัดนี้นางถูกแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ในการสื่อสารกับสิ่งลี้ลับที่สิงสู่อยู่ในร่างทรงนี้ ไม่ได้ นี่พวกมึงเห็นกูเป็นตัวตลกอย่างนั้นเหรอ ร่างทรงแต่เดิมก็มีทีท่าทะมึงตึงอยู่แล้ว ตวาดลั่นด้วยท่าทางที่เกรียวกราด ทุกคนได้ยินเป็นต้องสะดุ้ง แม่ค้าตัวแทนคนนั้นก้มลงกราบกรานด้วยความหวาดกลัว แต่ แต่ คำพูดต่อท้ายประโยคของร่างทรงที่เปล่งออกมานั้น คนที่ได้ยินเงยหน้ามอง รอลุ้นว่าพลายน้ำมีข้อเสนออะไร ให้ใช้ช้างเป็นตัวแทนของอีกเจ็ดคนที่เหลือก็ได้ พลายน้ำในร่างทรงบอก ท่าทางเย็นลงกว่าเก่า หากใครที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเลขหวยก็จะเข้าใจในช่วงนี้ทันทีว่า ช้างที่ว่านั้นหมายถึงเงินตรา หาใช่ช้างตัวเป็นๆที่กินหญ้าหรือกินอ้อยไหม เราต้องการกี่ตัวล่ะเจ้าคะ สีแดง ก้าวหน้า ก้าวหลัง ไข่หนึ่งฟอง ร่างทรงบอกแล้วยิ้มก่อนที่จะทำท่าตัวสั่นพับๆและหงายหลังคอพับหมดสติ ครู่เดียวเท่านั้นก็ลืมตาขึ้น ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นถามกับร่างทรงว่า ผีพรายต้องการเงินตราแทนชีวิตของมนุษย์เจ็ดคน ซ้ำยังบอกใบแปลกๆที่อยากจะตีความทิ้งเอาไว้เสียด้วย ร่างทรงบอกว่าคำใบที่ว่าหมายถึงใช้เงินจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบบาทแทนชีวิตของคนคนหนึ่ง ตอนนี้ผีพรายได้ไปสองคนแล้ว ยังต้องการอีกเจ็ด ก็ไอ้คูณเลขนั้นเข้าไปเจ็ด เป็นจำนวนเท่าไหร่ก็นำเงินมาให้ร่างทรงตามจำนวนนั้น ประเดี๋ยวร่างทรงจะจัดการให้ เอาเงินมาให้แล้ว ฉันก็จะทำพิธีให้ รับรองหลังจากนี้จะไม่มีการตายเกิดขึ้นอีก ฟันธง เย็นวันเดียวกันนั้น เงินจำนวนที่ว่าก็ถูกส่งไปถึงมือของร่างทรง เป็นเงินที่ได้มาจากการรวบรวมของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ ร่างทรงรับเงินไปแล้ว ก็จัดการทำพิธี ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็บอกว่าเสร็จสิ้น ซ้ำยังรับประกันโดยการเป็นตัวร่างทรงและลูกศิษย์จะนอนค้างที่ริมตลิ่งคืนหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ว่าพรายไม่ต้องการชีวิตของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว แต่เช้าวันต่อมาก็พบศพของร่างทรงและลูกศิษย์นอนตายอยู่ริมตลิ่ง สภาพไม่ต่างจากศพแรกเลยแม้แต่น้อย ซ้ำในคืนต่อมา มีคนเห็นร่างคนโปร่งแสงเดินมาบริเวณนั้น และยังมีดวงไฟปริศนาลอยตองแตงไปมาอยู่บริเวณนั้นอีกด้วย ตั้งแต่นั้นกรมอุทยานก็รวบรวมคนรอบข้างซึ่งเชื่อกันว่าขณะนี้มีผีพรายรวมถึงผีที่กลายเป็นบริวารกำลังออกอาละวาด เพื่อเอาชีวิตของคนจนกว่าจะครบจำนวน คนที่ไม่รู้เรื่องก็มากางเต็นท์ และต่างก็ต้องเก็บข้าวของกลับกันตอนดึกบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ถูกผีพรายและบริวารของผีพรายหลอกแปลงตัวเป็นแสงลอยข้ามจากเกาะอีกฝั่ง พุ่งเข้ามาหาดีว่ากระโดดขึ้นรถเหยียบคันเร่งออกมาได้มีเช่นนั้นคงได้ตายกลายเป็นผีเฝ้าคุ้งน้ำตั้งแต่นั้นเป็นแน่ ตัวฉันที่ได้ฟังก็ไม่ได้คิดอะไร โดยว่าส่วนใหญ่เป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แม้จะไม่เห็นแต่ก็ไม่อยากลบหลู่ต่างจากแฟนและเพื่อนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้พวกเขาเพียงแต่หัวเราะรวนและขับรถไปยังจุดตั้งแคมป์พร้อมกับบอกเรื่องที่ฟังมา มันเป็นเรื่องไร้สาระ เราจัดการตั้งเต็นท์ทำอาหารร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานเพราะเป็นช่วงฤดูหนาวอากาศจึงไม่ร้อนมาก เพื่อนของแฟนฉันพอเมาได้ที่ ก็กระโดดเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานพอให้ส่างนิดหน่อย ก็กลับขึ้นมาย่างหมูดื่มสุรากันจนเย็นย่ำด้านฉันและครอบครัวก็จัดการทำอาหารกินกันอย่างมีความสุขเสียงหัวเราะขบขันกับท่าทางที่แสนตลกของเพื่อนแฟนที่พอเมาแล้วก็ทำท่าทางต่างๆให้ชวนหัวเราะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วป่านนี้เป็นเวลาดึก ทุกคนเมาหนักจึงได้พากันนอนตัวฉันเองก็เช่นกันแม้จะไม่ได้ดื่มอย่างคนอื่นเขาแต่ก็เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วดังนั้นจึงหลับไหลไปในเวลาอันรวดเร็ว อากาศยามดึกเย็นเยือกปลุกให้ฉันตื่นจากภวังค์ฝันเพราะเกิดปวดเบา คราวแรกคิดจะนอนอ่านเอาไว้จนถึงเช้าจึงจะปลดปล่อยแต่มันก็สุดจะกลั้น จึงปลุกแฟนที่นอนกลนอยู่ข้างๆแต่ไม่เป็นผลเขาเมาเกินกว่าจะรู้สึกตัวและลุกไปเป็นเพื่อนของฉันได้ ฉันถอนหายใจยาวด้วยความเบื่อหน่ายมุดตัวออกจากเต็นท์ไปปลุกน้องสาวที่นอนอยู่เต็นท์ข้างๆเธอไม่ได้ดื่มเหล้าจึงไม่มีอาการเมาไม้จนเป็นปัญหาการตื่นเพียงแต่บ่นอุบนิดหน่อยแต่ก็ลุกไปเป็นเพื่อนกับฉันโดยดี ทางเดินจากจุดตั้งเต็นท์ไปจนถึงห้องน้ำที่ทางอุทยานจัดไว้ค่อนข้างไกลพอสมควร เราเดินฝ่าความมืดฝ่าอากาศหนาวตรงไปยังแสงไฟริบหรี่ที่เห็นอยู่ไกลๆพี่พี่นั่นอะไรน่ะ น้องสาวของฉันสะกิดถามเสียงสั่นเพราะความหนาว ฉันหันไปมองตามปลายนิ้วชี้ก็เห็นเป็นดวงไฟประหลาดขนาดน่าจะพอๆกันกับลูกมะพร้าวซ้ำยังมีสีเขียวนวลระเรื่อดวงไฟนั้นกระพริบวาบติดติดดับดับเป็นจังหวะอยู่กลางลำน้ำ ไม่รู้สิไฟจากโป๊ะเรือหรือเปล่า ฉันบอกจากความคิดภายในก่อนจะเดินตรงต่อไปอย่างห้องน้ำ ใช่หรือพี่ แล้วทำไมแสงไฟจากโป๊ะมันถึงลอยขึ้นลงได้ด้วยล่ะ นั่นเองฉันถึงกับสะดุ้งสะกิดใจ หันมามองอีกครั้ง ปรากฏว่าเป็นอย่างที่น้องสาวได้พูดจริงๆด้วย แสงไฟนั้นบางครั้งลอยขึ้นสูง บางครั้งก็ลงต่ำ จนเรียบผิวน้ำ ซ้ำยังลอยไปมาราวกับมีชีวิต หรือว่านั่นจะเป็นกระสือ เป็นกระสือใช่ไหมพี่ คำถามของน้องสาวทำเอาฉันขนลุกวาบตั้งแต่ข้อเท้าจรดกลางกระบาล เรื่องเล่าของผีในตำนานของไทยชนิดนี้ ดวงไฟที่ว่าค่อยๆเข้ามาใกล้ริมฝั่งที่ครอบครัวของฉันตั้งแคมป์อยู่ นั่นเองทำให้ห่วงความคิดของฉันกลั่นเรื่องไม่ดีออกมาจนได้ ถ้านั่นเป็นกระสือ ความปลอดภัยของคนในครอบครัวฉัน แฟนฉัน และเพื่อนของเขาคงเป็นเรื่องใหญ่ในตอนนี้ ไม่รอช้า รีบวิ่งตรงกลับไปยังแคมป์ทันที เพื่อเตือนให้ทุกคนรู้ตัว สายตาก็เหลือบไปมองยังดวงไฟนั้นตลอดเวลาว่า ระหว่างดวงไฟกับฉัน ใครจะไปถึงเต็นท์ที่ครอบครัวและแฟนฉันกำลังพักอยู่ก่อน ส่วนตัวน้องสาวของฉันก็วิ่งตามมาอย่างเสียงหลง เราสองคนไม่นึกเลยว่า นั่นเป็นการเบี่ยงเบนให้ดวงไฟกระสือ หันมาที่เรา ฉันชะงักเท้า เมื่อเห็นว่าบัดนี้ ดวงไฟนั้น หันเหมายังตำแหน่งที่ฉัน กับน้องสาว ยืนเก้ๆกังๆอยู่ เฮ้ยพี่ กระสือนั่นมันจะพุ่งมาหาเราหรือเปล่านั่น พร้อมๆกับคำถามของน้องสาวจบลง ดวงไฟกระสือพุ่งข้ามน้ำมายังตำแหน่งที่เราทั้งคู่ยืนอยู่ และมันก็ไม่ได้ต่างจากที่ฉันคิด เพราะภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ คือหน้าของหญิงชรานางหนึ่ง ผมเผารุงรัง ตาแดงก่ำ ใต้ของไม่มีร่าง แต่กลับมีพวงไส้ ตับไตไส้ม้าม และแสงวาบวาบเกิดขึ้นบริเวณอวัยวะ เต้นตุบตุบ หิว กูหิว กระสือเย็บปริก เปิดปากขู่คำรามเสียงเย็นเยือก ถลึงตามองฉันกับน้องสาว ริมฝีปากที่มีเขี้ยวแหลมนั้น เปรอะเต็มไปด้วยน้ำเมือก น้ำลายเต็มไปหมด น้องสาวฉันหวีดร้องลั่น ทำให้ฉันสะดุ้งวาบ จังหวะนั้นกระสือร้ายที่เห็นคำรามพุ่งเข้าใส่ฉัน คว้ามือของน้องสาวได้ก็ออกวิ่งหนีไปอย่างสุดกำลัง เสียงดังผลักตามมาด้วยเสียงกรีดร้อง ที่กึกก้องสะท้อนในความมืด ฉันไม่แม้แต่จะหยุดและหันกลับไปมอง ทางรอดทางเดียวก็คือต้องวิ่งหนีไปให้ถึงแคมป์โดยเร็วที่สุด ในขณะที่ทั้งวิ่งและกรีดร้อง แรงจากน้องสาวทำให้ตัวฉันกระตุกหงายหลัง ตั้งตัวขึ้นได้ก็ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่เห็นทำให้ฉันเสียวาบ มวนท้องอยากจะอาเจียน น้องสาวยืนตาเหลือก กางแขนไขว่คว้าในอากาศ ตรงไหปลาร้ามีหัวของกระสือเกาะติดอยู่ พอสังเกตดีๆ ก็รู้ว่ามันกัดคอของน้องสาวแบบฝังเคี้ยวจนมิด กำลังที่ฉันจะพุ่งเข้าไปช่วยเหลือ ร่างของน้องสาวก็ลอยจากพื้น กระสือร้ายใช้แรงกัดขบ แน่นดึงร่างของเธอขึ้นไปบนอากาศ และตรงไปกลางแม่น้ำด้วยความรวดเร็ว ฉันหวีดร้องสุดเสียง เรียกชื่อน้องสาว รำไห้ พูดไม่เป็นภาษา ระยะห่างจากตรงนั้น กับที่ตั้งแคมป์ไม่ไกลมากนัก คนอื่นๆจึงได้ยินและออกมาดู ฉันร้องบอกปากคอสั่นว่า กระสือร้ายคาบน้องสาวของฉันไปปล่อยที่กลางน้ำ พอทุกคนมองตามก็ตกอกตกใจเอะอะ ตอนนั้นเรือหาปลาของชาวบ้านแล่นมาพอดี พวกเราเห็นแสงไฟจึงร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ เรือหาปลาคนนั้นเขาช่างใจดีเหลือเกิน แล่นเรือตรงไปยังแสงกระสือโดยไม่มีท่าทางหวาดกลัว ครู่เดียวก็เห็นรางๆว่าร่างของน้องสาวนั้นถูกปล่อยให้ร่วงน้ำ และดวงไฟกระสือนั้นข้ามไปยังเกาะอีกฝั่งและหายไปกับหมู่เมฆไม้ เรือหาปลาช่วยฉันพาตัวน้องสาวกลับมาส่งที่ฝั่ง เธอยังไม่ตาย แต่ก็จวนตายเต็มที่ หายใจรวยริน ตัวซีดเหลืองเป็นไก่ต้ม ฉันพยายามเรียกชื่อของน้องสาว เธอไม่ตอบสนอง ลมหายใจแผ่วลงทีละน้อย ก่อนจะถึงโรงพยาบาลเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ร่างกายของเธอไม่ตอบสนองและสิ้นใจตายในที่สุด ครอบครัวของเราเสียใจมาก การท่องเที่ยวเพื่อชมธรรมชาติในครั้งนี้ กลายเป็นโศกนาฏกรรมอันแสนเศร้า เรากลับไปยังอุทยานแห่งนั้นอีกครั้ง เพื่อไว้อาลัยให้กับน้องสาว พอเจอกับเจ้าหน้าที่อุทยานคนนั้นอีกครั้ง ก็บอกความจริงไปว่า สิ่งที่น่ากลัวและทำให้เกิดการสูญเสียในครั้งนี้ ไม่ใช่ผีพรายน้ำ แต่มันเป็นกระสือ